คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงรูปแบบการท่องเที่ยวที่หลายๆคนคุ้นเคยก็คงจะหนีไม่พ้นการเดินทางด้วยเครื่องบินหรือไม่หลายๆคนอาจจะชอบใช้บริการรถทัวร์หรือว่ารถบัสแต่ถ้าระยะเวลาใกล้ๆหน่อยระยะทางใกล้หน่อยหลายคนก็อาจจะชอบขับรถยนต์ส่วนตัวไปท่องเที่ยวค่ะแต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งเทรนด์การท่องเที่ยวที่กำลังมาแรงเลยค่ะนั่นก็คือการท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญนั่นเองแต่ก่อนหลายๆคนอาจจะคิดว่าการท่องเที่ยวในลักษณะนี้ต้องใช้เงินจำนวนมากมีแต่คนรวยหรือว่าคนมีเงินเยอะๆเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนะคะเพราะว่าการใช้จ่ายในการที่โดยสารเรือสำราญนั้นถูกลงมาแล้วจะเป็นเท่าไหร่ลองมาดูกันนะคะเขาบอกว่าในแต่ละวันที่เดินทางท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญตอนนี้เฉลี่ยแล้วต่อคนนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทต่อวันเท่านั้นเองค่ะค่าใช้จ่ายถูกลงมาอย่างมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้คนหันมาท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญกันมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวในลักษณะนี้สำหรับประเทศไทยอาจจะเป็นหนึ่งเรื่องแปลกใหม่ค่ะแต่สำหรับหลายๆประเทศทั่วโลกได้รับความนิยมมาเนิ่นนานแล้วค่ะโดยเฉพาะในแถบยุโรปเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะคะจากบริษัทที่เป็นบริษัทผลิตเรือสำราญขนาดใหญ่ที่สุดของโลกย้อนหลังกลับไปคุณผู้ชมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตอนนั้นมีคนเดินทางด้วยเรือสำราญทั่วโลกอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านแปดแสนคนค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นอีก หก ปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปริมาณการเดินทางเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะมีผู้โดยสารด้วยเรือสำราญมากถึง ยี่สิบสาม ล้านคนและล่าสุดค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนคนและในปีล่าสุดปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาก็คาดการเอาไว้นะคะว่าน่าจะมีผู้ที่โดยสารด้วยเรือสำราญสูงขึ้นไปเป็น ยี่สิบห้าล้านห้าแสนคนค่ะ ตอนนี้ทั่วโลกก็มีจำนวนเรือสำราญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะมากกว่า ห้าพัน ลำเลยทีเดียวค่ะและล่าสุดค่ะในแถบภูมิภาคอาเซียนก็ถือว่าเป็นหนึ่งภูมิภาคที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวที่ล่องเรือสำราญได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะและล่าสุดประเทศไทยของเราเองก็เป็นโต้โผใหญ่ในการที่จะทวิภาคีกับประเทศต่างๆมีการประชุมความร่วมมือต่างๆนะคะทั้งกับสปป.ลาว สิงคโปร์เวียดนามกัมพูชาอินโดนีเซียรวมไปถึงเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศจีนด้วยเพื่อที่จะขยายเส้นทางการเดินเรือทางน้ำให้เดินทางถึงกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเขาบอกว่าถ้ามีการเชื่อมโยงเส้นทางให้มีการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีเรือสำราญเข้ามาในอาเซียนมากถึง ห้าร้อย ลำต่อปีจะสร้างรายได้มีเงินสะพัดมหาศาลเลยคุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะและถ้าเกิดย้อนกลับมาที่ประเทศไทยคุณผู้ชมถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่เป็นจุดแวะพักยอดนิยมจากข้อมูลนะคะที่เขาไปสำรวจมานะคะของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองปรากฏว่าที่ผ่านมานี่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาทางเรือสำราญมากถึง สี่ แสนแปดหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะมาดูเส้นทางที่เขาเข้ามากันหน่อยนะคะว่าจะมีเส้นทางไหนบ้างหลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันสามเส้นทางด้วยกันกับผู้ชมถ้าเกิดมาแถบทางอันดามันก็จะแวะขึ้นที่ท่าเรือที่ภูเก็ตค่ะส่วนถ้าเกิดมาในฝั่งอ่าวไทยก็จะแวะขึ้นที่ท่าเรือแถวเกาะสมุยหรือว่าสุราษฎร์ธานีและสำหรับใครที่อยากมาท่องเที่ยวทางภาคกลางก็จะไปที่ท่าเรือแหลมฉบังของจังหวัดชลบุรีค่ะนอกจากนี้เดี๋ยวนี้เขาก็มีการเชื่อมโยงเส้นทางอย่างที่บอกไปไปยังประเทศเพื่อนบ้านต่างๆในอาเซียนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามกัมพูชาสิงคโปร์รวมไปถึงประเทศจีนอีกด้วยค่ะนี่ถือว่าเป็นการขยายเส้นทางที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมแต่ในขณะเดียวกันค่ะถึงแม้ว่าการท่องเที่ยวในเรื่องของเรือสำราญจะกำลังไปได้สวยแต่ก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนต้องคำนึงถึงเหมือนกันเพราะว่าก็ส่งผลกระทบไม่น้อยต่อสิ่งแวดล้อมจากการศึกษาล่าสุดกับคุณผู้ชมก็พบว่าการเดินทางด้วยเรือสำราญขนาดใหญ่หนึ่งลำเพียงแค่วันเดียวเขาบอกว่าจะมีค่าเทียบเท่ากับมลพิษที่เกิดจากรถยนต์มากถึงกว่า สิบสาม ล้านคันเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดทั่วโลกมีจำนวนเรือสำราญมากยิ่งขึ้นมลพิษก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนี่ก็ไม่นับรวมกับมลพิษหรือว่าสิ่งที่อาจจะส่งผลกระทบที่เกิดขึ้นใต้น้ำด้วยนะคะ แน่นอนนะคะว่าต่อจากนี้ไปตลาดเรือสำราญคงจะยิ่งน่าจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศต่างๆทั่วโลกได้อย่างมหาศาลรวมไปถึงอีกด้านหนึ่งค่ะก็คือการส่งผลกระทบต่อโลกของเราอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งคำถามที่น่าคิดค่ะคุณผู้ชมก็คือว่าจะทำให้การท่องเที่ยวแบบเรือสำราญแบบนี้ส่งผลกระทบให้น้อยที่สุดกับธรรมชาติอย่างไรทั้งหมดนี้ก็คืออาเซียนพลัสเช้านี้ค่ะ